สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆแล้วก็ FC มาดูเทคนิควิธีการแต่งลูกให้ขาดนะฮะ ในระยะ 50 กว่าวันนะเพื่อจะส่งเสริมให้ลูกที่มีพูเต็ม ลูกที่สวยสมบูรณ์ ได้ไปต่อนะเพิ่มน้ำหนักลูกโตขึ้น นะวิธีการแต่งขาดก็ให้สังเกตลูกนะฮะลูกสองลูกนี้นะฮะ ลูกขวามือก็จะเป็นลูก5พูเต็มนะครับพูสวย ลูกกลมสวย ด้านซ้ายมือก็จะดูฝั่งนี้ก็จะสวยนะฮะ กิ่งนี้เป็นกิ่งเล็กนะฮะทุเรียน4 ปีกว่า เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะได้รู้ว่าลูกไหนควรแต่งออกนะครับ กลับมาด้านนี้นะครับ ลูกขวามือเห็นไหมครับ มีรอยบุ๋มตรงนี้เป็นทุเรียนแบบว่าทุเรียนหัวลิง ถ้าเราดึง ไว้ทั้งคู่ ลูกขวามือก็จะเป็นตอกไซอยู่แล้วนะฮะลูกซ้ายมือ ก้ำกึ่งถ้าไปหัวก็ได้ แต่ถ้าลากไว้ทั้งสองลูกก็จะกลายเป็นตอกไซทั้งสอง ผมก็เลยจำเป็นต้องตัดตัว ลูกหัวลิงออก เพื่อที่จะส่งนะอีกลูกหนึ่ง ขึ้นไปเป็น AB นะ เพิ่มน้ำหนักเพิ่มผลผลิต นี่คือวิธีการสังเกตแล้วก็การแต่งขาดผลระยะนี้นะฮะปกติก็จะต้องแต่งตั้งแต่ระยะ 30-40 วัน แต่ตอนนั้น หนามยังไม่พลิกนะฮะก็เลยไม่รู้ว่าลูกไหน จะเป็นแบบไหนจะสร้างเมล็ดเต็มไม่เต็มนะฮะเราต้องมาแต่งขาดในระยะ 50-50 กว่าวันนะฮะจะสวยพอดีเห็นไหมครับ ลูกที่มีอยู่หนึ่งลูกก็จะกลายเป็น ลูก AB แล้วก็จะเจริญเติบโตขึ้นไปถึงน้ำหนัก 4 กิโลได้ครับผม